ครับร้านHUDCHEW Airsoft Gun ครับเพื่อนๆก็ก่อนอื่นผมพามาดู บรรยากาศน้ำท่วมนะครับ หมู่บ้านผมเองนะก็น้ำท่วมไปแล้วนะครับใกล้แล้วล่ะอันนี้ก็คือถนนจะข้ามถนนมาแล้วล่ะ แล้วผมก็ใส่ช้างดาวมาด้วย <laughs> เอา ก็ ยูมาเล็กนะครับก๊อก17ยูมาเล็กเข้านะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก็เพราะว่ามีคนสนใจเยอะสำหรับตัวก๊อก17 Gen 5 ของ Umarex ตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสินค้ามือสอง นะครับก็ศูนย์หน้าขยับได้เดี๋ยวต้องเอากลับร้านไปไขเอาไปขันให้แน่นนะครับอันนี้ก็ ศูนย์หน้าเขาเจ้าของเดิมใส่ตัวแต่งมานะครับเป็นศูนย์หน้าแบบไฟเบอร์นะครับเรืองแสงในที่มืด แล้วก็สภาพ โดยรวม ครับสภาพโดยรวมเป็นแบบนี้นะครับก็ ให้เพื่อนๆดูเพื่อประกอบการตัดสินใจกันเอานะครับสำหรับตัว Glock 17 Gen 5 นะครับปัจจุบันก็หาไม่ได้แล้วนะเพื่อนมันหมดโควต้านำเข้ามันจะทำไงอ่ะ ก็ของที่มีอยู่ก็ราคาปรับขึ้นนะครับปรับโดดแบลงค์กันราคาขึ้นทุกตัวครับ นะก็อันนี้ให้เพื่อนๆดูสภาพนะดูสภาพก็ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับตัวนี้ได้แมกกาซีน2ตัวด้วยนะสำหรับตัวนี้ ลูกหมดสไลด์ค้างเป็นแบบนี้ปืนเขามี guide rod อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นทรงก๊อกสปริงบัฟแบบ2ชั้นนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้รังเพลิงสะอาดไม่มีสนิมนะ รังเพลิงสะอาดไม่มีสนิม นี่มันเพิ่งเท่าไหร่นี่เพิ่งกลางเดือนโห เสียใจสำหรับคนที่รออยู่แต่ว่าผมไม่ได้ลงปลายเดือนนะดิ ขอโทษทีนะครับเพื่อนๆอ่ะใช้คนละครึ่งได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใช้คนละครึ่งได้หรือเปล่า ก็ห้องเข็มนะครับใหญ่แบบนี้นะครับ hammer ตัวใหญ่นะครับสไลด์ไม่บิ่นไม่งอไม่แตกไม่หักนะครับเพื่อนๆอ่ะนี่นะครับภายในก็ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวผมต้อง เอากลับไปล้างนะครับอันนี้คือเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูแบบ real ๆอ่ะแบบ real ๆอ่ะ real ๆอ่ะโอเคประกอบกลับเข้าไปปุ๊บเสียงลั่นไกเป็นแบบนี้ฟังเสียงสไลด์ครับ สีก็ body เป็นสีดำนะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับข้างบนนะครับเป็นโลหะนะครับเพื่อนๆสีข้างบนจะไม่ใช่สีดำนะครับจะออกแบบ ดำๆเทาๆเขียวๆหน่อยเขียวแบบอ่อนๆเขียว RG อะไรแบบเนี้ยแต่โดยรวมก็จะมีความเทามากกว่าเขียวนั่นเองนะครับประมาณนั้น ตัวของสไลด์ขยับได้อยู่แล้วครับมันต้องให้ตัวได้อยู่แล้วนะไม่ใช่ว่ามันแน่นร่องตรงนี้ก็ปืนจริงก็มีครับเพื่อนๆนะไม่ต้องไปตกใจซีเรียสอะไรนะครับเดี๋ยวยิงให้เพื่อนๆเดี๋ยวทดสอบให้เพื่อนๆรับชมแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้วิธีเล่นก็หยิบแมกกาซีนขึ้นมาเอาลูกใส่เข้าไปในแม็กนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ขอแบบ real ๆเลยนะถ้าชอบก็รู้อยู่แล้วครับว่า ID ร้านผม ID อะไร @HCBBGUN ตามนั้นนั่นแหละนะครับรู้มือรู้ไม้อ่ะโอเค ใส่เข้าไปปุ๊บแบบนี้ นะครับ หาเหลี่ยมหามุมหาเหลี่ยมหามุม ยังไง ปุ๊บ ถูกใจก็แอดไลน์มาครับ @HCBBGUN นะครับสวยๆหล่อๆงามๆแบบนี้